สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มแล้วก็เพื่อนๆทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้จะมาทดสอบวงจร PWM โดย IC ตอง 5 นะครับ ว่าปรับความถี่นะครับว่าปรับ Duty Cycle นะครับ หน้าตาลูกคลื่นจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยงอยู่ที่ 19.7 โวลต์นะครับ ความถี่ตอนนี้อยู่ประมาณ 2K นะครับ ลองปรับ Beauty ดูนะครับว่ากราฟจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ Beauty ฝั่งบวกจะมากกว่าลบนะครับ โดยจะสังเกตจากจุดสีเหลืองนี่นะครับ ครับจุดสีชมพูนะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นตำแหน่ง0โวลต์นะครับ ครึ่งบนจะเป็นฝั่งบวก ครึ่งล่างลงมาจะเป็นฝั่งลบนะครับ อันนี้ Beauty ประมาณ 50% นะครับ คือบวกฝั่งขึ้นฝั่งบวกขึ้นฝั่งลบ มีค่าความห่างเท่ากันนะครับ 50% นะครับ นี้ถ้าเราปรับทางบวกเยอะกว่านะครับ ในงานชาร์จฟื้นฟูแบตนะครับ กระแสจะไหลสูงนะครับ ถ้าเราปรับให้ทางลบนะครับ ทางลบนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ทางลบนะครับ ให้มันกว้างกว่าทางบวกนะครับ นะครับ อันนี้กระแสก็จะไหลน้อยนะครับ โวลต์ก็จะลดลงด้วยนะครับ ปรับไว้ 50 เหมือนเดิมก่อน อันนี้ก็จะเป็นการปรับความถี่ของคลื่นนะครับ ก็ประมาณ 1.4 1.3 1.2 2K นะครับ ปรับ Duty Cycle นะครับวันนี้บวกมากกว่าลบนะครับ อันนี้ลบมากกว่าบวก ปรับไว้ 50% มีความถี่ต่ำสุดได้ที่ 1.2 นะครับ เราปรับความถี่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลูกคลื่นจะเข้ามาอยู่ติดกันขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ 3K กว่าแล้วนะครับ 4K 5K แล้วนะครับ 6K โอเคนะครับ ปรับ Duty Cycle ครับ ในทางบวกมากกว่าทางลบนะครับคลื่นแทบจะชนกันแล้วนะครับ ครับปรับให้ติดกันเลยนะครับ มันก็จะเท่ากับไม่มีความถี่ออก คือความถี่เป็นศูนย์นะครับ ปรับคืออันนี้ลบมากกว่า ครับตำแหน่งในกรณีตำแหน่ง ฝั่งลบมากกว่านะครับถ้าปรับไปสุดเลยก็ ไม่มีไฟออก คือออฟ ถ้าปรับตำแหน่งไฟบวกสุดนะครับ Duty Cycle ไฟบวกสุด ก็คือเป็น ไฟเกือบตรงออก ถ้าสุดเลยก็เป็นไฟตรงออกเลยไม่มีความถี่นะครับ นะครับปรับไว้ประมาณครึ่งหนึ่ง ก็เลือกเอานะครับว่าจะต้องการความถี่ประมาณเท่าไหร่ ครับปรับเพิ่มลดเอานะครับ การทดสอบวงจร PWM นะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปต่อใช้งานกับ Switching 40 แอมป์นะครับ ครับความถี่นะครับคือความห่างของคลื่น ครับ Duty Cycle คือความกว้างของคลื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบ คือความกว้างของคลื่นนะครับ นี่เป็นความถี่นะครับความถี่ของคลื่น นี่ความถี่สูง ต่ำ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าสังเกตจาก LED ก็ได้ครับ นะครับตอนนี้ ความถี่สูงมาก อยู่ที่ 50% นะครับ ความถี่ 6K กว่านะครับที่ประมาณ 7K ลดความถี่นะครับ อยู่ที่ สังเกตที่ LED นะครับ นะครับ LED จะหรี่สว่างตาม ที่เราปรับ Beauty หรือว่าเราปรับความถี่นะครับ ก็จะมีผลกับคลื่นนะครับ นี่ LED แสดงสถานะเฉยๆนะครับ มันจะไม่บอกละเอียดเหมือนใช้สโคปวัดนะครับ หรือใช้มิเตอร์ที่วัดความถี่ได้ ก็จะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ